วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลสเต็ปบอลสเต็ปสี่พบกับผมนายเสือไซโค้งนะครับประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ โอเคครับวันนี้หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกันห้าคู่เหมือนเดิมครับและจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ มาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับอย่างคู่ พอร์ตเวลนะครับพบกับคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับและคู่ที่สองนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอย่างคู่ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับพบกับสปอร์ติ้งบาก้านะครับแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ต่อไปคู่ที่สามนะครับในศึกฟุตบอลเยอรมนีลีกาโททอลคัพนะครับอย่าง อย่างคู่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับสเปอร์นะครับ คู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับต่อไปมาดูคู่ที่สี่นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอย่างคู่โรเซนบอร์กนะครับพบกับฮามาบี้นะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา ตีสองสิบห้านะครับ และคู่ที่ที่ และคู่ที่ห้านะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเช่นเดียวกันนะครับอย่าง อย่างคู่ลูกาโน่นะครับพบกับเซลเย่นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่แรกก่อนเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ พอร์ตเวลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับได้พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สาม สามประตูต่อสองนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของพอร์ตเวลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสองนัดเสมอหนึ่งแพ้สองนัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับพอร์ตเวลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมนะครับได้พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ และนัดล่าสุดนะครับพอร์ตเวลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมนะครับได้พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของพอร์ตเวลนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสองนัดเสมอสามนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และทีมที่ไปเยือนของคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับได้บุกไปเสมอกับนอตส์เคาน์ตี้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับส่วนอัตราการทำเงินของคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับที่บุกไปเยือนครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ไม่ผ่านราคานะครับจาก ห้า เกมนี้นะครับ และสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก ห้า เกมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับต่อปอนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับตอนนี้ปรับลงมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ และอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับราคาเรทจะเปิดมาอยู่ที่ สามจุดศูนย์เจ็ด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ สองจุดสองสอง นะครับตอนนี้ปรับลงมา สองจุดหนึ่งสาม นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ สองจุดแปดสี่ นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับตอนนี้ปรับขึ้นนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ส่วนเรทราคาสูงนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับ คาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับต่อปอนะครับส่วนเรทราคานะครับจะเปิดมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับฝั่งของพอร์ตเวลนะครับเรทราคานะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ สามจุดหนึ่งห้า นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สองจุดหนึ่งสาม นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ สองจุดเก้า สองจุดสองเก้า นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับราคาเรทจากตอนแรกนะครับขยับมา สองจุดแปดสี่ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับ สองจุดเจ็ดสาม นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของพอร์ตเวลนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับขยับมา ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับ แต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสจะชนะในเกมนี้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับต่อปอนะครับผมมองว่าคาร์ดิฟ เอฟ ซี นะครับอาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสองลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ และสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งของพอร์ตเวลนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สองนะครับ ซี เอฟ อาร์ คู่นะครับพบกับ Sporting Braga นะครับ คู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับ คู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ มาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ซี เอฟ อาร์ คู่นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Sporting Braga นะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของ ซี เอฟ อาร์ คู่นะครับ เก็บใช้ ยังไม่เคยชนะเลยนะครับมีเสมอไป สาม นัดแพ้ สอง นัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับ ซี เอฟ อาร์ คูเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ซี เอส คาอิโอนะ ซี เอส คาอิโนวานะครับได้พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง นะครับ ต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจาก สอง ใน ห้า เกมนี้นะครับ และสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก สี่ ใน ห้า เกมนี้นะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาก้านะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด สาม นัดเสมอ สอง นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและทีมที่เยือนของ Sporting Braga นะครับได้บุกไปเสมอกับเลฟสกี้โซเฟียนะครับด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ต่อไปมาดูอัตราการทำเงินของ Sporting Braga นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับจาก สอง ใน ห้า เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก สี่ ใน ห้า เกมนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับ Sporting Braga ต่อครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับราคาเรทจะเปิดมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับตอนนี้ปรับลงมา สามจุดหนึ่งสี่ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับตอนนี้ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ สามจุดแปดสอง นะครับ และราคาสูงต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ สอง ลูก สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมา ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ส่วนเรทราคาสูงนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูราคาหน้างานนะครับ Sporting Braga นะครับราคาต่อเปิดอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ราคาเรทจะเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับส่วน ฝั่งของซีมาคูนะครับราคาเรทนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา สามจุดหนึ่งสี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมา สามจุดสามศูนย์ นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดแปดห้า นะครับตอนนี้ปรับลงมา หนึ่งจุดแปดสอง นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สอง สามจุดแปดสอง นะครับตอนนี้ปรับลงมา สามจุดเจ็ดห้า นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของ Sporting Braga